ทุกคนครับ วันนี้พามาดูของสวยงาม ตัวนี้ก็คือ BlackBerry เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ Bold นะครับ แล้วก็จะมาบอกวิธีการเลือกรุ่นนี้นะครับ ว่าจุดสังเกตที่น่าสะสมต้องดูอะไรบ้าง อย่างอันนี้ดูตรงโครเมียมที่เป็นเส้นๆนะครับ ยังไม่ลอกเลย อย่างนี้คือแทบไม่ได้ใช้งานเลยครับ ฝาหลังขาวนวลเนียนนะครับ เปิดมาดูก็จะเจอแบต อีกจุดหนึ่งนะครับ บี บี เวลาใส่แบตปุ๊บเขาจะเปิดเครื่องให้เรา auto นะ feeling สัมผัสปุ่มกดเสียงจะประมาณนี้เลย ถ้าเป็นเครื่องไม่ช้ำและเนียนๆนะครับ ตรงฐานข้างล่างนี้ต้องไม่ลอก เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ ส่วนใหญ่จอจะดีไซน์ออกมาดีครับ ไม่ค่อยเจอจุดดำ และก็สามารถใช้ทั้ง touch ไปมาแบบนี้ครับ หรือจะใช้ trackpad ตรงกลางในการเลื่อนเมนูไปมาก็ได้เช่นกัน เวลาเช็คสวยไม่สวยให้เข้ามาที่หน้าจอขาวๆแบบนี้นะครับ เราจะรู้เลยว่าจอติดเหลืองติดสีอื่นไหม อีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับ ตรงปุ่มแกนกลางครับ รอบๆเลยเนี่ย ต้องกดได้ทุกปุ่มนะ ถ้ามันกดไม่ได้มันจะมีปัญหาในการใช้งานแน่นอน เพราะมันเป็นปุ่มสำคัญในการใช้งานอันเนี้ยต้องใช้ได้ด้วย ยังไงก็ลองเอาไปเป็น reference กัน